ให้ผมดังหน่อยบ่ผมอยากดัง
เอาดังเลยพี่
ผมอยากดัง
โอ้ มุดเลยวะมุดเลย
เอา เมื่อกี้ก็ใส่เท่ายัง
<laughs>
ให้ผมอยากดังเลยนะ
เอ้ย
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้อง
พ่อกับเฮาสามสหาย
<laughs>
นั่นวะจ่าชาติถุงกุลาบ่าวโหนงแล้วก็เอียบแซบนะครับ คันเจออยู่ช่องใดกับช่องนั้นได้อพี่น้องเด้อไทยพร้อมกันเนาะ
ไปพร้อมกันเนาะ
เอาได้อีหยังมามื้อนี้
เอ้ยหัวหมูแล้วครับเนี่ย
เอาหัวตูพอได้หัวนั้นหัวนี้บ่
หัวหนูเลย
หัวหนูหรือหัวหมู
หัวงัว
ปาดพี่น้องฝ่ามือเด้อ
บ่โอ้ยบ่ว่าหลายแล้วเนี่ยเอา
เออ
แกครับผมบ่มีมื้อนี้คือจังได๋
บ่ต้องแก้มันแล้วพี่เนาะ
เออนะแกมือมือละ
เนาะ แก้มันมือแล้วเนาะ
เอาผมลุยเลยล่ะซั่น
เอาของแพงมันนะพี่เด้อ
มาพี่น้องมา พ่อครับนี่ละ
หัวนี่ไหมพี่น้อง
เอาจุหู
นี่นี่
เจ้าอยากดังอยู่บ่
อุ้ย
เจ้าอยากดังบ่
บ่อยากหัวเนี่ย
เดี๋ยวบ่แม่นน้ำจิ้มสวยไปสวยมันเนาะ
แม่นแม่นแม่นเอาโอ้
โอ้
โอ้
โอ้หลายปุดเอาผมตัดละเอาบ่าวนงเขา
แค่หรือบ่แค่คิว
ได้แค่หู
นี่ไงดู
เป็นจังได
ปาด
เอา
โอ้
ปาดพี่น้องเอ้ย
ปาดน้ำจิ้มไหมเป็นแต่แซ่บแม่งครับ
ใช่
เบื่อครับ เบื่อไหม
ครับ
เคยว่าใจชาติเฮ็ดพะโล้เลย
เอาหม้อไปคนละหัวเลยครับ
เนี่ยเนาะครับ ให้แล้วให้เลยเด้อ พี่น้องเอ้ยเบิ่ง
อันนี้หัวหมูบ่าวโหนงเนาะ
หัวหมูบ่าวโหนง
คนละคนละหัวโอ้ผมกินหาเมียเขา เอากลับบ้านให้เมียกินน้ำบ่ <laughs> ให้ผมดังหน่อยบ่ผมอยากดัง
เอาดังเลยพี่
ผมอยากดัง
โอ้มุดเลยวะมุดเลย
เอา เมื่อกี้ก็ใส่เท่ายัง ให้ผมอยากดังเลยนะ
โอ้
เอ้ย
หัวใครหัวมันเหรอ
หัวมันเด้อ
โอ้ย
น้ำมาตก
ผมดังนะแม่ ผมดังนะแม่
ดังกันเหรอเอาอย่าดังก่อน
บ่ลงอยากดังนะ
ผมอยากดังเลย
เอา
มาพี่น้องมา
เราเมืองไปดังกว่ากัน
เอ้ยมันเสียบ่คือมันเนี่ยคักเนี่ย
ผมจะแซ่บเด้
ว่าเสียผมก็เอากันได้กันวางซั่นอุ้ยอุ้ย
ดังบ่เจ้าบัดนี้
มาแจ้งข่อยได้ยังบ่เอาเลยให้แล้วให้เลยเด้อเนี่ย
เออหัวไปมันเนาะ เอาจ่าชาติอยากดัง
พี่น้องเอ้ยเบิ่ง
เอ้ย
คักเลยเบิ่ง
เอ้ย
เป็นเมือก
ของแท้
เปื่อยพอดีเลยแม่ แกะมาเลยเด้อพี่น้อง
โอ้ยเอาไปเยอะพี่น้องเอ้ย
แค่ทั้งหูทั้งหลังแล้ว
โอ้โห
พูด FC ก็มีเลยพี่น้อง บ่ธรรมดาเด้
อืม
ที่กินบ่แซ่บนะ
ต้องเหียนเนาะพี่เนาะ
แม่นครับ
ที่ดีเด้อ เหียนแซ่บดีเด้อ หัวพอดีกิน
เบาหนงไปลักหมูไปมา
โอ้ครับ
ไปลักเอา หัวลูกหมูอย่างมากเลยพี่น้อง โอ้
ยืมได้นะครับมึงนี่พี่น้องมึง
อย่าบอกได้ไปลักแต่หัวมา
อุ้ย
ไปเอาแต่หัวมา
ยานะครับยานะเนี่ย
เอ้ยไปเรียนหยังไปเรียนหยัง มาเห็นกับเพิ่นมึงยังเบาหนง
ไหม
โอ้เพิ่นเอาลิ้นพี่น้องเพิ่นเอาลิ้น
นี่เอาก่อนเลยเนี่ย
เฮ้ย มึงอย่าเพิ่นแสบก่อน เออลิ้นไผใหญ่กว่ากันเนาะบัดนี้
โอ้
โอ้บ่สนเด้อเด้อบัดนี้
โอ้เอาแล้วบ่ครับพี่
แม่นแม่นแม่นโอ้ เอากระดูกหน่อยเอากัน
กินนี่มันสะใจเนาะพี่เนาะ
เป็นไงพี่
จับไปจับ มันจะมีกระดูกอ่อน
บ่จะไปหาหมอพี่น้องเอ้ย
บ่ไปหาหมอจ้าเถื่อ แต่ว่ายังแสบอยู่
น้ำจิ้มนะ เด็ดเลย
น้ำจิ้มก็แซ่บ
เต็มปากเต็มคำมือ
สะใจครับ กินหมองแสบมันแล้ว บ้านหนองไปได้หัวหมูมาใส่เขาเนี่ย
ไปลักตัดหัวหมูก็จะมา
โอ้ คนมาเปิดฟาร์มหมูมันบ่
อุ่มแลนเนี่ย
เอามาแต่หัวเลยเหรอ
อืม
เอาตาเสีย
เว้ยหลักตาเจ้ามันเนาะ
พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
ลูกตาหมูก็แซ่บนะ
เดี๋ยวผมจบกัน มื้อนั้นบ้านหนองเข้างานโอ้ยนี่พี่น้องเอ้ย นี่
นั่นปะ
ตาหมูตาหมูนี่ดำๆเนี่ย
เอาผม เกลียตัวนี้ออกกันเอาตาเพื่อนล่ะ
ตาเสียบๆเลย
แม่นบ่จ่าชาติ
โอ้ที่เด็ดเลย โอ้
แม่นบ่จ่าชาติที่เด็ดมันนะ เอา ที่เด็ด
หมูได้แปรงฟันตัวนี้ เดี๋ยวดำปื้อเลย
เอาบ่ได้กินฟันมันหรอก
มาได้กินเขียวนะมาดูดเขียว
เบิ่งเดี๋ยว
งัดเลยครับงัดเลย ดูดสมองเลย บางทีดูดนี่ตาที่มุนติวเลยเด้อ
เดี๋ยว
ดูดังนะ
โอ้บ่เลี่ยนนะ
มันสิหน่อยกว่าไอ้
แม่นแม่นครับ
หัวใหญ่เลยผมว่า
โอ้ยขวยเลยเหรอผมเนี่ย
เจ้าหูหมูใหญ่นะเอ้ย หมูหัวใหญ่ ความเลี่ยนน้อยมาก
ตา
โอ้ยผมสั่งเพิ่มมาเด้อบ่าวหนง
โอ้ได้ครับแล้ว
เขาทาเลยพี่น้องเขาทาเลยล่ะ บ่ต้องไปเลือกเขาทาเลยดอก
เอาควันมาพี่
ทุบใส่หัวเจ้าของได้อยู่
สมองก็หน่อยเลยเนี่ย
อุ้ยได้แก้สมองแล้วนะ
ผมจะกินสมองมันบ่อยู่
สมองข้างในเหมือนตัวเนี่ยมันเลย
นึกว่าจะทุบหัวเจ้าของนะ
โอ้ โอ้ย
บ่ได้อีหลี
โอ้แข็งเลยครับแข็งเลย
ไม่กินไปว่าเป็นได้เลยพี่
สรรหามากินเนาะบ่าวนงเนาะ โอ้แซ่บเลยครับ
เนาะ
เออมันบ่ได้เลี่ยนคือหัวหมูนี่ผมก็กินบ่อยเลย หัวใหญ่ๆเนี่ย กินไปกินมาเลี่ยนอยู่เลย
เจียมแซ่บบ่พี่น่ะ
แกมเข้าไปจะหอม
เฮ้ย
เจ้าก็จกเอา
จกเลยบ่ ตาก็กินแล้ว
เราเป็นคนหมักจก
ยังลบไปแล้วคุ้นๆแต่เนาะ
พี่อ้ายบ่
คุ้นๆแต่เนาะ
บ่แม่นบ่แม่น
พี่อ้ายมาอีกแค่นี่เพดานมัน
โอ้แม่น อุ้ยเนื้อเปื่อยมาพี่น้องเอ้ย
ในส่วนที่เขาอยากกินตรงนี่ข้อดีของการยกมาเป็นหัวนี่คือเขาอยากกินตรงไหนเนาะ เขาก็ดึงตรงนั้นมาได้กินเลยคันเขาหั่นมาหรือแทะมาแล้วเนี่ยหั่นไว้หั่นไว้เฮาบ่ฮู้ว่าส่วนไหนเป็นส่วนไหนเด้
อันนี้ต้มหรือหนึ่งครับ
ต้มมาบ่บ่น้อง
ต้มครับผม ประมาณ
ต้ม
2 ชั่วโมงเลยผมต้มนะ
ต้มเมืองนะ
นะครับ
แต่หัวหมูหน่อยเนาะเปื่อยไป
โอ้ย
อยากจกเก่งคือจ่าชาติได้ป่ะจกเอาสมองมา
ฉายานี้บ่ได้มาเพราะโชคด้วยเลยพี่
มันบ่ มันต้องเป็นนักจกมืออาชีพ ครับ
เจ้าอยู่บ่ตา
บ่ครับ
จกมาจากคนละเจ้า
เสียงยังเกลือๆเนาะ
โอ้ย อยากได้สมองเนี่ย
อยู่เลยผม
อยู่แล้วบ่ครับ
อยู่แล้ว
โอ้ พี่อีแม่
อยากได้สมองไหม เอา เดี๋ยว เดี๋ยวจะไป
บ่
ไปค้อนทุบเอาสมองข้างนอกอะ
หมูมันโง่เด้อพี่
อ๋อ บ่ต้องกินสมองหมู
บ่มีสมอง
ว่าผมฉลาดอยู่แล้ว
อ๋อ ดิ
เอา เดี๋ยวจังได๋ก็จังค่อยไปแซะเอาใหม่ โอ้ เอา โคนหูอีกนะ
นี่ตานะฮะ
โอ้ย เยี่ยมเลยเด้อ
เดี๋ยวนี้ผม
โอ้ แต่ว่ามันหน่อยเนาะ มันหน่อย
มันบ่เลี่ยน ฮะ
คักบ่พี่ โอ้ย สุดยอด
ทำนี่นะ
เอาเรื่อยๆ เนาะ เฮาเนาะพี่เนาะ
แบบ โอ้ เช็ดทิชชู่นี่แล้ว
ผมจัดการสมองนี่แหละ เดี๋ยวตอนนี้เอาซ้ำหนึ่งก่อน เรื่องสมองเดี๋ยวเอาไปแคะกินข้างนอก
ครับ
ตัวนี้ถือว่าได้มาพ้อกันเนาะ
ครับ
ครับผม
หลายๆ คลิปกะถ้าพี่น้องเข้าไปเบิ่ง บ่ว่าจะเป็นช่องจ่าชาติ ช่องบ่าวโหน่ง หรือช่องผมนะ ช่องอิแอบแซบเนี่ย ก็ได้ปล่อยคลิปก่อนหน้านี้ไปแล้วเนาะ
ครับ
ถ้าเจอคลิปนี้แล้วก็ถ้าได้เห็นคลิปนั่นก็ลองไล่ๆ เบิ่ง แต่คลิปนั้นคลิปนี้
ก็ต้องเห็นคลิปนี้อีก
ครับ ก็จะมีคลิปนั่นคลิปนี้ ที่อยู่ในช่องจ่าชาติ ช่องบ่าวโหน่งแซ่บนัว ช่องอิแอบแซบ ก็เจอคลิปนี้ ก็สิพ้อคลิปนั้น ก็สิพ้อคลิปนั้น
ก็ต้องเห็นคลิปนี้
นั่นแหละ กับคลิปนั้นคลิปนี้
เอาละพี่เนาะ
เอาเนาะ เอาครับ เว้านัวหัวม่วน ก็ฝาก ผมบอกก่อนเนาะ
ครับ
ครับผม
ฝาก ถ้าชอบนะครับ คันบ่ชอบก็ฝากคือเก่า ถือได้ว่าได้เข้ามาแล้วนะครับ คันชอบบ่ชอบก็ให้กำลังใจกันได้ ได้เข้ามาเบิ่งก็ถือว่าทางฮอดตอนนี้เนาะ
ครับ
ก็แสดงว่าชอบแล้วจั่งเบิ่งฮอดตอนนี้ ก็ฝากช่องจ่าชาติ ทุ่งกุลา ช่องบ่าวโหน่งแซ่บนัว
ครับผม
แล้วก็ฝากช่องอิแอบแซบ บ่ว่าสิเป็นช่องผมเอง ช่องจ่าชาติ ช่องบ่าวโหน่งนะครับ ถ้าเจอในช่องไหน ถ้าเจอในคลิปนี้เนี่ย
ครับ
ก็ฝากทั้งสามช่องนะครับ เอ้า บัดนี้
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะครับ
ครับ เนาะ แม่นทั้งสามช่อง
ครับ ทั้งสามช่องนะครับ
ครับผม
ก็สิพยายามสิมีเวลาก็สิมาเฮ็ดคอนเทนต์นำกัน แม่น ม่วนๆ จังซี่นะครับพี่น้องเนาะ
ครับ เจ้าบ่ม่วนบ่เป็นหยัง ผมม่วนอยู่จังซี่ล่ะ
ครับ ม่วน
ถ้าเจ้าเบิ่งก็แสดงว่าเจ้าม่วนกับผมเนาะ
ครับ ก็เพราะว่าหลายๆ สิ่งหลายอย่างมันเวลามันบ่ได้ บางทีก็บ่ได้มาหากันหน่อยเนาะ
แม่นๆ ตอนนี้ก็ถือว่ามันมีเวลาว่างตรงกัน
ครับ
ก็ได้เลยมาพ้อกัน
ครับ
ก็จัดความแซ่บความนัวหรือว่าความม่วนซื่น ถ้าพี่น้องเบิ่งแล้วบ่ม่วนก็ขอโทษขออภัย แต่พวกเฮาม่วน
ครับ
<laughs> เอ้า ลูกน้องขาบไปแล้ว <laughs> เอ้า คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อน
ครับ
ครับผม
พ้อกันคลิปหน้าครับ
พบพ้อกันใหม่ครับผม
ครับผม สวัสดีครับ